มาแล้วนะครับอ่ะนักเรียนมาดูงานประดิษฐ์จากกระดาษนะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นะครับจุดประสงค์หรือเป้าหมายการเรียนรู้ก็คือ รู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการทำงานประดิษฐ์จากกระดาษนะครับทำงานประดิษฐ์จากกระดาษอย่างเป็นขั้นตอนขั้นตอนในที่ในที่นี้หมายถึงอะไรครับนักเรียนหนึ่งต้องมีการวางแผนมีการออกแบบนะครับมีการเตรียมอุปกรณ์ใช่ไหมแล้วก็ลงมือปฏิบัติอันนี้เขาเรียกว่า ปฏิบัติอย่างเป็นขั้นตอนนะครับแล้วก็ใช้ทรัพยากร นะครับอย่างคุ้มค่า นะครับอ่าเรามาดู ของใช้ของตกแต่งที่มาจากกระดาษเขาบอกว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่นักเรียนสามารถประดิษฐ์ขึ้นเองได้ประดิษฐ์ขึ้นเองได้ใช่ไหมครั้งที่แล้วประดิษฐ์ได้ไหม ประดิษฐ์ได้ไหมครับออนวลินครั้งที่แล้ว
ได้ค่ะ
อ่าได้ค่ะสวยไหมสวยนะครับธัญทิพย์สวยไหม ประดิษฐ์ กล่องใส่ดินสอ นะครับตกแต่งสวยงาม
หนูประดิษฐ์แล้ว
อืมอืมนะครับ
สวยค่ะ
อ่า เขาบอกว่ามันก็เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่รอบๆตัวนักเรียนเองแล้วก็ นำมาประยุกต์นะครับ ประดิษฐ์เป็น สิ่งที่นักเรียนสามารถทำขึ้นมาเองได้นะครับหนึ่งทำให้นักเรียนรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองว่า อันนี้คือผลงานของตัวเองด้วยแล้วก็ ยังประหยัดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองได้ด้วย นะครับอ่ะก่อนที่เราจะต้อง ประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆเราก็ต้องมีเครื่องมือใช่ไหมอ่ะเครื่องมือที่ใช้ในการวัด นะครับมีอะไรบ้างครับนักเรียนนี่อะไรครับไม้
ไม้บรรทัดค่ะ
ไม้บรรทัด อันนี้เคยเคยเห็นไหมครับเคยเคยใช้ยัง
ไม้บรรทัดค่ะ เคยค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ
ไม่เคยใช้ค่ะ
เขาเรียกว่าไม้ครึ่งวง
ไม้ครึ่งวงกลมค่ะ ไม้ครึ่งวงกลมค่ะ
เพื่อวัดนะครับ นะครับแล้วก็วงเวียนอันนี้คือเครื่องมือที่ใช้ในการในการวัด นะครับอ่ะต่อมาเครื่องมือที่ใช้ในการตัดมีหลายประเภทเลย คีมตัดเหล็ก มีกรรไกรมีคัตเตอร์ นอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกไหมครับที่เป็นเครื่องมือใช้ในการตัดลูก มีไหม บางคน
มีค่ะ
อ่าบางคนบอกว่ามีครับก็คืออะไรมีดใช่ไหม นะครับ มีดมาตัดกระดาษได้ไหมเราก็ต้องดูดีๆนะต้องใช้ใบเล็กๆถ้าอันใหญ่ นะครับ มันก็ไม่เหมาะสมกับการใช้งานด้วยนะครับอันนี้คือเครื่องมือที่ใช้ในการตัด นะครับ